กับฝนเนาะน้องจะเป็นหาอยู่ไสน้องก็ไปซีไปเด้อจะแม่นอยู่มุมใดของโลกบัดน้องมาหาเอาอยู่ตลาดจะแม่นรถคันสีใดบ่ได้ถามเพิ่นนะไสแล้วคือบ่หาบเฮาวะเฮ้ย
ขับรถมาฮะ
อยู่ไสเลยแหะคันว่าบ่หาบฝนก็ตกเฮ้ยหันได้ปอบยามเอ้าเฮ้ยโอ้อยู่ไส
เอาอยู่บนทางออกนี่นะ
ในทางออกมันมีช่องทางอยู่บ่ที่บ่เขาขายน้ำหอมละมุนนี่บ่
เออน้ำหอมละมุนนั่นแหละอยู่นี่นะ
รถมันจะสีใด
สีขาวนี่นะจอดอยู่นะ
เออบ่เห็นบ่หมู่ข่อยยืนอยู่ในห่ม
ต้นไม้นี่เห็นบ่แนมเห็นอยู่ว่าต้นไม้นี่นะ
ต้นไม้ใช่วะอ๋อต้นไม้ไผกระพริบกระพริบมันบ่
เออเปิดไฟนี่นะ
เออเออไปไปไปย่างแข่งพ้นไปเห็นเลยเห็นเลยไผกระพริบกระพริบหาคันสีขาวมันบ่โอ้ยเกือบเปียกมาเพิ่นมาเกือบเปียกพี่น้องเอ้ยน้องมาเป่าเกือบเปียกอุ้ยสิเปิดไฟกระพริบกระพริบกระบ่เนาะเฮ้ยทะเบียนรถอีหยังใส่เลยแม่นบ่วะ
แม่แล้ว
เออโอ้ยมาเปิดแม่ท้ายรถหาเอาของไว้นี่ฝนตกแหละโอ้ยเอาขึ้นเลยบ่
เอาเอามาโยก
มันสิไหวบ่ล่ะ
ได้ได้
ได้อยู่บ่โอ้
ได้
โอ้โอ้สำนักก็ไม่หลายเนี่ยคนเออ
ขึ้นให้
ไอคิว
ไปดีไหม
สบายดีไหนล่ะ
ไปด
โอ้
ี
ย
เอาขึ้นข้างหลังดิ
เอามา
ได้อยู่
ได้อยู่บ่
อืมอ่ะ
ธนาคารนั่นธนาคารนี่ยังอันนี้ อาร์ เอส บี
อืม
เออธนาคารโมเมนต์ธนาคารลาวต่างประเทศบ่อันนี้
ธนาคารมาเลเดี๋ยวนี้
มาเลเซียโอ้ อาร์ เอส บี มาเลเซียเด้อฝนกระตกฟ้ากระห้อง
อันนี้ถุงหันเด็ก
ไปไสบ่ได้ไสถุงมาเลเซีย
อ่าถุงไม่มี
บ่มี
หัน
เด้ธนาคารเอ็มแบง
ถางค่ะ ค่ะเล่นบ่
เออ
พวกนี้มันเป็นเขาเจ้าให้กู้เงินส่วนหลายบ่ค่อยรับเงินฝาก
อ๋อมีแต่ให้กู้บ่นี่
มันก็รับอยู่เงินฝากแต่รับส่วนน้อยกลายใน
ให้กู้เงิน
นี่แววคำสินเชื่อแม่น
Welcome Welcome
เชื่อไปนะ
ฝนตกขนาดเลยทุก
หนทางแถวนี้ โอ้ตายตายจะคิดผิดคิดถูกโอ้สิเลยหกโมงยังออกมาเลยก็แล้ว
กาฟิว
นอน
รับแหละ
ยังเสิร์ฟ
กาฟิวเอ้ย
มีป้าแพรเอิญบ่
กาฟิวเฮียนอนุบาลหยัง
ป้าถามนะ อนุบาลสอง
โอ้ยบ่ได้กินนมแหละถามก็บ่บอก
เนอะ
ขี้คุยเอาแท้
สินอน
ป่าอุตส่าห์มาแต่ไทยหุ่นมาหาฮอดเวียงจันทน์ <laughs> บ่เว้านำป่า โอ้คิวนี่บ่ไหวเด้อ
ป้าป้า สินอนละ ตาเสิร์ฟ
สิรับอืม ผ้าห่มก็บ่มาเนาะ
คือพอออกบ้านมาฝนสิพูดประตูนั่นแหละ
หนาวที่ปิดแอร์ทางหน้า ประตูใสกำลังฮอดกำลังผ่านประตูใส เข้ามาในเมืองสำโอ้รถสุดยอดความติด
เฮ้ยมันสิเก่งอะมันสิเก่งอะเอ้ามาแล้วแม่
โอ้ เอาแย่มาแย่แย่กัน เบียดกัน
กล้าแย่มาดอกเพิ่นน่ะ
เขาตัดเลนแหละบ่กล้าดอกเขาตัดเลย ตัดทางละ บนนี้คือบ่มีไฟเลี้ยวอะ เลี้ยวซ้ายถูกเสมอ
ได้บ่ได้ดอกไปแป้งอีกก่อนเนาะ
<laughs> มันมืด เออผ่านประตูใส ยามนี้สิมีไผมาเที่ยวเฮ้ยฝนมันตก
ว่ารถจะเป็นแนวนี้วะบ่เข้าใจ
แป้งบ่ได้ดอกนอกจากมน เราไปจอดพักเบรกโลด
จอดแม่แล้วนะบ่เขาบ่ให้จอด
จอดอยู่ประตูโค้ง รถกะ น้ำพ้นกระตกแนวปัดน้ำพ้นกะ <laughs> บ่ให้ค่ะบ่ให้ใจ บ่เป็นใจให้โอ้ยมีแต่แนวโสๆเบิด <laughs>
เป็นตาหัว
อืม
ปัดชีวิตคนเนาะรถรถ
อืม ปันชีวิตคนเนาะรถนะสอปันชีวิตคนนี่รถก็ได้ ไป เวลาสี่โมงปันเวลา เจ็ดแปดโมงแล้ว สี่โมงครึ่ง
เด็กน้อยเลิกโรงเรียน
เนาะ ตีต้นเด็กหน่อยนักเรียน
ติดขนาด
อันนี้เขาเอิ่นว่าอิหยังอันนี้สำนักงาน
งานนายกติบ่
นายกรัฐมนตรีบ่
อืม
โอ้นี่บ่สำนักงานนางสำนักสำนักนายก
ก็บ่เห็นบ่เมื่อวานนะ
อืม
ติอืมโอ้จะได้บ่เห็นบ่ชัดคือฝนมันตก
เอาแวนลงแม่
แม่นลงเห็น
เออเว้ยใช่ไหม
ลงได้บ่
เบิ่งอีหละเอ้ยสิเบิ่งเอ
วานนี่บ่เห็นเลย
อกำลังเห็นบ่คือบ่เห็นว่ะ
เฮ้ย ใครก็เห็นกันเบิดนี่ก็จับ
ติ
เออ
มาเบิ่งเบิ่งกูสิเบิ่งคักๆ นี่เนาะส่งสำนักงานนายกรัฐมนตรี เออ โอ้ แสดงว่าคนมีแต่อันนั้นเขาก็มาถ่ายทั้งนี้ ปิดปิดอีลาปิด
อ๋อของขาวโนน
อืม
โอ้ไป
หอม
อือนี่นะ
นี่บ่ตลาดสีหอม
แม่นละแถวนี้นะแม่น
เออ อู้เสียดายว่าบรรยากาศบ่ให้เลยฝนตกแหม
วัดมาคันฝนบ่ตกสิพายางถ่าย
เนาะ
จน
ตลาดสีหอมที่ว่าเขาดื้อลือลือหั่นบ่บ่ให้คนมาขายหั่นบ่
จะตกค่ำมาถามมองเต็มเลย
เขายังขายคือเขา
เขาจะบ่ทันได้ขันลงเรืออยู่ซ้ำนี่
เออ
บ่มีทาง
หกโมงครึ่งเขาจะลง
เขาก็มาขายข้างทางนี่บ่แคมทางนี่เนาะ
แม่น
นี่ออกมาไป
ที่ว่ามันออกข่าวนะเขาบ่ให้ขาย
นี่แถวนี้เนี่ยเวียนมาแล้วเนี่ย
อืม
อืมนี่เด้ก็ยังเริ่มลงอยู่เนาะ
เริ่มลง หกโมงครึ่งเขาจะเริ่มลงเต็ม
อืม
วัยรุ่นแถวในเมืองเขาก็มาเล่นกันนี่แหละ
มันบ่บ่เห็นอิหยังเด้คิวเออคิว
รับแล้ว
รับได้บ่ฝนมันตกนะ
เขาเจ้าย้ายไปบึงแปนท่าหลวงวะมีโซนอยู่ท่าหลวง
อืม
ประมาณห้าโมงครึ่งน่าจะฮอด โอ้บ่ฮอดห้าโมงครึ่งหกโมงปลายหกโมง
ฝนตกอีกบ่จักบ่อนก็บ่าอยู่
คันมันเขียวตกเขียวเซานี่ก็ไคเนาะ
อืมอันนี้มันตกเงียบๆเลยคันรถเฮา
อันนี้ฝนตกรินตกเพราะรำคาญ
เอออยู่บ้านเฮานี่แปลกบ้านเฮานี่แปลกตรงหนึ่งคือพ่นมักลิ้นเนาะ มันเป็นน้ำฝนผาอากาศได้มั้ง
พายุเข้า
ตลาดสีหอม แต่ว่าบ่เห็นอิหยังเลย
มาก็
ฝนตก
วันมาเจ้าจังทาย
โอ้สุดยอดเลยโอ้ยคุณนะ โอ้โห
เซ็ตไปบ่ได้แล้วนะ
รถติดไฟแดง โอ้เด็กน้อยนักเขียนขับรถ แข่งฝนหมวกก็บ่ใส่
มีเจ้าแน่มันจะคอยได้เมีย มันเหือหมู่เห็น
อืมคะแนนจะก็ให้เหอะ
อ้าวแนมก็ให้ทำให้แนวหมู่สิจอดหมู่เว้นหมู่อยากให้หมู่จอด
ก็
อืม
ย่านเขาอ่ะ
บ่เห็นว่ามันทางโค้งออกมา
โอ้ย มันอยู่ทางในมาจ้ะฝนตึกจ้ะแน่ คันฝนตึกเดี๋ยวก็ได้มาอยู่ทางใน
เดี๋ยวนี้จะมาเปลี่ยนกับลุงน้องอยู่ด้วยกัน
นั่น
เอ๊ะ
นางฟ้า
ใช่ไหม
อ่ะ
เปลี่ยนกับน้าน้านางไงจะออกไปนอก
เอออีหยังไงเบิ่งเบิ่งก่อน โอ้ ภาษาจีนเต็มอาญะ
นี่สี่แยกเขาเอิ้นสี่แยกสี่
เก่งจัง
บริษัทอีหยังนี่ ที ซี อาร์นำเข้า
ว่า
ส่งออกจำกัดผู้เดียว โอ้ ภาษาจีนเต็มเบิด โอ้ รถไฟฟ้าอะ เออ นี่นี่บ่รถไฟฟ้า
สกูตเตอร์บ้านเฮาน่ะ เออก็แม่นบ้านเฮาบ่เราอยู่ไทย
เออ ไทยเขาเอิ้นรถไฟฟ้ากันน่ะติ
ลูกเตอร์กับรุ่นน้อย
สกูตเตอร์อีกก็รุ่นน้อย รถไฟฟ้ารุ่นใหญ่ โอ้ เห็ดลงไปเอาไปตั้งสองได้อันนี้คือถนนหรือว่าตลาดสีหอมเด้อทุกคนเนาะนี่แหละโอ้ยโอ้โหมากระฝ่ากระพ้นก็ยังพยายามถ่ายให้เบิ่งนะเก็บทุกช็อตทุกบรรยากาศอุตส่าห์มาหอดเวียงจันทน์ทั้งเถื่อเออไปยาวไปโอ้โหขาดเคยโอ้ถ้าได้มีของมาขายการค้าสากลลาวบริการโอ้โหไปศูนย์การค้าชีวิตประจำวันภายใต้แอปโอ้ส่วนหลายก็สิมีแต่ภาษาลาวกับภาษาจีนเด้อ
ไปได้แล้ว มามาแม่ทุกคน
เขาไปนะจะได้รูปเลย
ได้สี่ร้อยบาท
โอ้ อืม
สี่ร้อยบาทแล้วเท่าไหร่นะสองสี่ร้อย
โอ้สองคนที่ที่จะมาเบิ่ง
เออ
คันว่ากรอบๆแล้วเพิ่นว่าอ้ายมันมากแล้ว
ตี
แข็งนะนึงมันกินคันเละบ่กิน
โอ้กาฟิวนี่ก็มากินทุเรียนเฮ้ย
อันนี้วัดค่ะ
โอ้ โอ้ฝนตกน้องเอ้ยฝนตกถ่ายบ่ได้ภาพบรรยากาศเลยอุตส่าห์เข้ามาในเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ฟูวัดอีหยังอันนี้วัดขุน
อ่ารถเป็นจังซี่แหละซ้ำซิ่ง
ดาโอ้วัดอีหยังอันนี้งามอยู่เฮ้ย
หมิว เอ เอ็ม เค บอก
โอ้โหโอ้
เอานี่นะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าแถวอีหยังอันนี้ฮะ
นี่แถวอันเรียกแถวอันแถวอุโมงค์บ้านบ้านอุโมงค์
บ้านอุโมงค์
ก่อนเขาจะเป็นสร้างเฮ็ดเอาเป็นห้าง
โอ
มีบริษัทหนึ่งนะอยู่แถวนี้นะ
้ ติ
ที่เขามาหาเขาบอก
อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังนี่แถวใดนี่
อุโมงค์อุโมงค์สนามบินวัดไกล
อุโมงค์ อ๋ออุโมงค์สนามบินวัดไต
ถ้าไปสนามบิน
อ๋อ
ว่าถึงบ้านของเรา
โอ้
ทาง
โอ้มีหอนหาน ซี พี พู
เอ้
เอ็ม เค บอกอันนี้คือบอกว่า ซี พี เซเว่นอยู่ไสเซเว่นเปิดใหม่ทางใด
ได้
อ๋อจะมาว่าดังเอาแถเซเว่นนี่มาตั้งใหม่สาขาอยู่ในลาวอ่ามีเวลาพอไปอยู่ดอกแต่ราคามันก็ต่างกันอยู่อันนี้มันก็เหมือนมันก็เป็นหางมันก็มีหางลายอยู่เนาะโอ้
โอ้ยดูเอ้ยเนาะเอา
โอ้ฝนตกขนาดเลยตกตั้งแต่เช้าโอ้โหจนค่ำธนาคารผักเหียงผักเหียงอ่านภาษาลาวอ่านบ่ทันเฮ้ย
เรื่องเรื่อง
อันนี้บ่บ่แม่นศูนย์ใหญ่ไว้ของของ Honda น่ะ เป็นบ่ อันบ่แม่นศูนย์ใหญ่ของ Honda บ่
นี่แถวอัน
สารคามอ่ะนะ
สวนสนุกบ่
อ๋อ
เออ
แม่น
สารคำ
สารคามเลยเนาะแถวหลักสิบนะ
แม่น
ตอนนั้นก็แม่นเนี่ยนะเขาประกอบอยู่หั่นแหละ
อืม โอ้
นี่ก็แม่น
ประกอบอยู่นี่ก็แม่น
โอ้วัดอีหยังเด่นนี่มันงาม นี่วัดอีหยังเด่น
ใช่หลายประมาณเขาบอกเขาบอก
นี่
อ๋อวัดสิงห์บุรีบ่นี่ วัดสิงห์บุรีหรือวัดศรีเมือง
ไปไปบ่ว่า
บ่แม่นบ่ อันนี้วัดอีหยังอันนี้สาธุอ้าวคือบ่เคยเข้า โอ้วัดใหญ่อยู่เด้อนี่ ใหญ่อยู่เด้อวัดนี่ แต่มันบ่บอกมันบ่บอกซอยเนาะ
ว่าว่าน่ะที่ของน่ะ
โอ้ อานุสิทธิ์คงส่งด่วน โอ้ธนาคาร โอ้ธนาคารบ่นี่ โอ้ธนาคาร เอ็น ที ลาว เอ็น ที จำกัดโอ้ ธนาคารยังสมัยใหญ่เอาแท้ๆโรงแรม เอ็น ที วัดใต้ แอมพอร์ตบ่นี่เขาเอิ้นเอาอ่านว่าแนวนั้นบ่
เอ๊ะ
ฮะ แอร์พอร์ตบ่
โรงแรมเอสทีวัดไตแอร์พอร์ต
เออแอร์พอร์ตภาษาลาวมันเขียนแนวนี้ภาษาลาวก็ได้สิเขียนแบบ เอ็มกับโตโตต้าก็บ่ว่า อันนี้มาซอเสืออีก เออนี่ เออเอา อันนี้คือโรงแรม เอ็ม ที วัดไต เอส ที เอ็ม ที วัดใต้ ไปจากนี้ไปสามเหลี่ยมทองคำก็ใกล้อยู่เขาว่าไปนั่งเครื่องบินอยู่ทางข้างๆเขานี่มันสิมีสนามบิน สนาม บินวัดไต
ไกลลักษณะ
ใกล้เลย สนามบิน
วัดไต
วัดไต
ไต่เดี๋ยวบ่แม่นวัดไต้
วัดไตนี่นะวัดไตนี่นะไต
วัดไต
ไตไก่นี่นะ
<laughs> สนามบิน วัดไตเออ คนก็คิดว่าวัดไต วัดไตมันก็เอิ้นว่าวัดไตว่ะ ภาษาลาวแต่ละอย่างนี่ก็อ่านยากคือว่าเด้อ ร้านอาหารสดซีพีโอ้พ่อใหญ่เจ้าซัวซีพีนี่มาลงทุนอยู่ลาวหลายอีหลีเด้อ ขี่รถมานี่เห็น อาหารซีพีมาหลายหานแหละ
งานเบียร์ฮอดเสือ
ร้านซีพีเจ้าสัวซีพีมาลงทุนอยู่ลาวหลายเด้อ
เรือเลยเรือ โอ้ว่าเลย
โอ้ รถติดขนาดเลยวะ แถวนี้ยังเบิดเลยสามแสน
ว่าอย่างตะกี้คนไปเล่นไปเที่ยวนะเงินสองแสนนี่ไปน้ำมูนี่นะไปกินจนเมาแล้วมาเฮือนนะเงินสองแสน
อืมบัดเดียวนี่บ่ได้สองแสนออกจากบ้านก็
เดี๋ยวนี้โถเงินออกคันว่าไปเล่นออกบ้านมันล้านหนึ่งคุณวะ
เป็นหลานเนาะ
โอ้ถึงได้ไปกินจึงได้เมา
มันนี้เงินเดือนจะพัดซ้ำเก่าเนาะ
เงินเดือนทำเก่าทุกอย่างก็แพง
บ่ขึ้นบ่เกินจักเถื่อโอ้สออยู่ดอก
เบิ่งแต่ปิ้งเป็ดไอ้ก๊อกหั้นแหละ แต่กี้ซาวห้าเดี๋ยวนี้ห้าสิบ
เออ เบิ่งดูขนาด
เนาะ
แบบความหมายมันทบเครื่องมือในยังก็ดีนะ
อืม ปิ้งเป็ดจากที่เศร้าหาเป็นห้าสิบ
อยู่ที่เงินเดือนเฮาบ่คือ เออ
บัดเงินเดือนผัดบ่ขึ้นเนาะ
แม่นแหละทุกอย่างมันขึ้นเบิดนะทุกอย่างนะ
น้ำมันสิบพันเป็นซาวปลาย
น้ำมันสิบตะกี้แปดสำนะน้ำมันนะ แปดพันเดี๋ยวนี้หัน
ซิมซิมเนาะซิมซิมนี่มันบ่เคยขึ้นจักสิว่าจักปีได้
เออ มันบ่ขึ้นสิ
บัดปีมันมาขึ้นสามสิบพัน
ปลามันขึ้นแล้วบ่
ขึ้น
ธรรมดาก็มีแต่สิบพันสิ
บ่ข่อยซื้อมื้อนั้นสามสิบกระเตอห่านอยู่ในโรงแรมหั่นแฮงขายเก้าสิบพันพู้น
ข้อยยังไปซื้อสิบพันอยู่
ขายโคตรแม่มันจะว่า
เฮ้
ซิมโทรศัพท์
ซิมสิบพันบ่
สิบพันบ่ค่อยซื้อพวกีเจ้าถือเขาหลอกแล้วสาร
สิบพันก บ
ติแฮะบัด แสดงว่าเขาหลอกข่อยบ่ซะ
เขาหลอก
ปาน
ข่อยไปซื้ออยู่ห้านเนาะสองสี่เนาะ
ปานแลกเงินได้ห้าแสนเลย
สองสามสี่เนาะ เฮาซื้อเนาะ อยู่ในห้านธรรมดาหั่นสามสิบแต่อยู่ในห้านหน้าโรงแรมหั่นบ่ค่อยพักหั่นเก้าสิบพัน เก้าสิบพันนะ เออบ่แม่นเก้าสิบพันเก้าสิบบาท
ซื้อซิมซื้อซิมเน็ตอยู่ร้าน อั่น ขายโทรศัพท์ก็มีแต่เขาลงทะเบียนอิหยังให้เบิดแล้วก็
อืม เขาก็เป็นคนลาวเนาะเขาเออสิบห้าพันแม่น
สิบห้าพันกีบ บ่แม่นคนลาวเนาะอันนี้
ข่อยซื้อ
เอา
อัน
คน
เขาก็มีบัตรคนลาวเนาะ
นี้จีน
เฮาก็คนลาวแต่ว่าอีในอันนั้นอีในที่ขายนั่นเป็นคนจีน
เออ
เออ
เจ้า
บ่นะข้อยก็ว่าข้อยเคยซื้ออันสิบพันจังว่าข้อยก็คิดว่าเงินมันเฟ้อของมันได้ขึ้นบ่
เออยันแม่นจีนมันตั้งเอาที่ว่า
ติ
จีนตัวลาว
โอ้ ยถือจีนตัวลาวแล้วบัดนี้หามเอ้ยจีนต้มลาวอีกแล้วเห็นบ่
ข้อยไปซื้อร้านเออโทรมื้อมื้อได้หว่างสามสี่อาทิตย์แล้วนี่ยังสิบพันกีบ
โอ้ ย ติ
อืม
ข้อยก็ว่าอยู่ว่าของมันขึ้นราคาบ่ซิมโทรศัพท์ก็ขึ้นนำบ่
ซิมโทรก็
เอ้ยจะบ่ได้เปิดเลขบัญชีลาวไว้บ่
บ่ข้อยอยากเปิดอยู่
เปิดไว้เปิดไว้ไหมคือเก่าเลยเวลาบ่มีคันจะเปิดแล้วเจ้าก็ต้อง แบบความหมายเปิดแล้วต้องสมัครแบบ บี ซี วันแบบแอดผ่านโทรศัพท์เลยนะ
อ๋อ
เวลาจะอยากมีธุรกิจแบบจะอยากซื้อเครื่องอยู่พี่จะฝากเมื่อบ้านเจ้าก็ได้ สมมุติว่าเขาขายเครื่องอยู่เวียงเนาะเจ้าก็โอนเงินให้เขาแล้วเจ้าก็บอกเขาฝากไว้เมืองคงสั้นซี่แล้วมันก็ง่าย
อ๋อ อา โอ้
แบบเราสามารถซื้อเครื่องซื้อหยังให้พ่อให้แม่ก็สบาย เจ้าเวลาจะบ่มีเงินลาวเจ้าก็โอนเงินนั่นพวกครับแบบพวกเอื้อยแสงมานี่อะนะ
อืมๆ
โอนเงินบาทให้เราแล้วก็เรทเท่าไรเขาก็โอนเงินกีบเข้าบัญชีลาวเจ้า
อ๋อ เฮาเฮาบัดนี้สมมุติว่าเฮาเปิดของลาวนี่เฮาใส่แต่อิหยังแหละ
ใส่หยังก็บัตรประชาชนคันบ่มีก็ใส่พาสปอร์ต
อ๋อคันเฮาบ่มีบัตรประชาชนเฮาก็ใส่แต่พาสปอร์ตได้พาสปอร์ตลาวอะเนาะ
เออแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งมันจึงได้บัตรแล้วก็คันเราได้บัตรเราจึงสมัครได้แอปมัน
เออ โอ
ผ่านผ่านมือถือมัน
้ ลงมาลาวก่อนซั่น
หาลงมาบ้านแล้วมีเวลาไปเปิดไว้
อืม
เปิดอยู่เมืองคงเปิดแล้วเขานัดไปเอาบ้านแล้วก็บอกเขาว่าสมัครอันแอป พี ซี วันเนี่ย
อืม
มันคล้ายๆกับของไทยอ่ะนะ
สแกนเลยเนาะ
สแกนเลย
เออว่ะข้อยเดียวนี่ก็เห็นไปนั่งหานขายทางใดเขาก็สิมีสแกน มันก็ขายอยู่เพราะว่าอยู่ไทยก็มีบ่ได้ถือเงินสดนะ
บ่ได้ถือ
อืม มันถือเงินสดมันยังบากโอ้ยแสดงว่าข้อยตกสะเพิกแล้วจีนหลอกข้อยแล้วสั่นทั้งจีนทั้งลาวนะหลอกกัน ซิมซื่อๆนี่ขายเก้าสิบบาท
โอ้
ซิมซื่อๆนี่ เติมบัตรอีกต่างหากโอ้ยถูกตัวแล้วซิมมันสามสิบพันกีบบัตรเติมเงินมันสิบพันกีบ
เป็นสี่สิบ
เป็นสี่สิบเออข่อยสมัครหมู่หันนี่หัน โอ้ยข้อยก็ว่าอยู่
เอาเจ้าทำว่าห้าสิบบาทนะสิ
โอ้
ละขีดตัวลาว
จีนตัวลาวมันเว้าก็บ่เสียงกันเนาะเนาะสมศรีเนาะ จักมันเว้าอีหยัง
นับเลขเนี่ยสองสาม
จักมันเออ มันนับเลขก็ยังนับภาษาบีภาษาจีนเฮ้ย
เอาคนลาวจะแพงคือจะล็อกอินล็อกอิน้ในนาม
โอ โอ
มันเอามันว่าราคาสามสิบถึงต่อมันฮอดสิบห้าพัน
้
โต
ติ
โตอีหลีเด้
ต่อแล้วมันบางทีเอายางนี้มันดึงแขนเลยนะเอาเลยไหน
ติ
มันต้นมันได้สุดดี
โอ้
อันนั้นที่ตะจีนอันฝากหอมเข้าบ้านเลยทางแอปเรา
เออ
บ่มีเงินบ่เป็นหยังเป็นหนี้ไว้ก็ได้บ่ได้น่ะ
จริง
<laughs> จีนผู้บางคนก็ให้เขาเป็นหนี้มันพุ่นบ่
โอ้เป็นหนี้ได้
เออ
เพราะว่าเขาเห็นเขาทุกมื้อเลยเขาเห็นเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
อ๋อเห็นเฮาคู่มือเนาะ เออแม่นอยู่ดอกเห็นหน้าเฮาคู่มือก็บ่แตกต่างดอกทางไทยก็คือกัน กับข้าวกับน้ำก็เห็นหน้าคู่มือก็ให้เฮาเซ็น โอ้เพื่อสิฮอดเนาะนี่
เออวีดีใช่ละ
อันนี้คือเส้นทางอีหยังล่ะนี่
ทางเก้าเบี้ยวของเมืองของ
อ๋อนี่ทางออกจากในเมืองเนี่ยนี่เขามาในเมืองนครหลวงเวียงจันทน์
มาใส่ยาบุรีมา
อ๋อถ้าเฮามาแต่ไสยามบุรีก็มาทางนี้บ่ เส้นเดียวนี่บ่
ทางแคมป์คลองเนี่ย
อ๋ออันนี้คือเส้นทางแคมคลอง
แต่ว่าแล้วเนาะ
โอ้
อันเอียงก็บ่ได้ไปอันนั่นโดนเลยเนาะอันเจ้านั่นเนาะ อยู่นี่เองบ่ได้ออกบ้านซ้ำ
ที่คนมีแค่เย็ดเดี๋ยวนี้
อืม มันขึ้นราคาเลยโอ้ ถือตัวแหละ ข้าวเปียกป้า ห่านข้าวเปียก ข้าวเปียกป้า โอ้เฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นกันดีขนาด
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของประเทศลาวเลยบ่
มันเป็นของต่าง
ของประเทศเลยแหละ
คนจักจักร้อยคนเบียร์ลาวเนี่ย
โอ้ยเฉพาะพวกพนักงานขับรถนี่ก็ แผนกไว้นี่นะพวกขับรถยุกนี่นะ
อืม
ก็ยังร้อยกว่าละ
โอ้
แบบนี้เป๊ปซี่กับเบียร์ลาวมันอันเดียวกันนี่
เป๊ปซี่กับเบียร์ลาวอันเดียวกันเลย
อันเดียวกันบริษัทเดียวกันเลยนะเจ้าของบริษัทอันเดียวกันเลย
โอ้โห คือบ่พือคืนเงินเดือนให้ลูกน้องแหน่ซั่นน่ะ รวยปานนั้นก็ได้
เบียร์ก็แพงเป๊ปซี่ก็
มันมีห้างหนึ่งข้างหน้า
เออ เบียร์ก็แพงเป๊ปซี่ก็แพง
แม่งจะได้ตะกี้สติงจะว่าตุ๊ก โอ้แม่นเนี่ย มีห้าง
ภาษาคนขับรถยกนี่ก็ร้อยกว่าคนแหล้วเนาะ
ร้อยกว่าคนจะไล่มึงดูเดือนหนึ่งสมมุติว่าผู้ละห้าล้านหาเอามันไล่คูณร้อยมันตกเท่าไหร่แล้วเงินเดือนมัน
อืม โธ่ห้าสิบปลายหกสิบปลายล้าน
สิบคนก็ห้า ห้าล้านสิบคนก็ห้าสิบแม่นบ่
อืม
ห้าร้อย
ห้าร้อยปลายล้านหกร้อยปลายล้านเนาะ
ใช่ใช่
บัด บัดนี้อัน
สองสามตื้อ
บัดนี้อันอันนั้นอีกเด้เขาผลิตเจ้าคิดเบิ่งว่ามื้อหนึ่งเขาได้เงินนั่น
อืม เขาผลิตน่ะ
ความหมายว่าเขาผลิตไร่สมมุติว่าผลิตเบียร์นะเฉพาะเบียร์หรือว่าน้ำดื่มมันนะ
อืม อืม
มื้อหนึ่งหั่นเขาไล่เฉลี่ยใส่เขาว่าเขาหาเงินได้มื้อละ สามสี่ตื้อนะเอาเฉพาะเฉพาะอันใดอันหนึ่งไหน
โอ้โห อันใดอันหนึ่งนะ
แม่นแหละมันนี่มัน
สามสี่ตู้ล้านกีบ
แม่นแหละแล้วบัดนี้มันมีจักอย่างจะว่าในเบียร์ลาว
โธ่
เจ้าสิว่าอย่างขนาดว่าจักเขาหยุดไปนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนี่เขาไล่นำเฮาหั่น
ขาดทุนเลย
เออเขาว่าเฮานี่เฮ็ดเวียกให้เขาแบบอันนั้นอันนี้เขาว่า
โอ้โห
เขาเขาว่ามันค่าเสียหายน่ะสมมุติชั่วโมงหนึ่งมันตกเป็นเงินเท่าใดแล้วเขา เขานิ่นเฮาให้ เฮ็ดเวียกให้มันได้จังซี้นะบ่ให้มัน
วาดโลก